สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านมาพบกับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ ทุกท่านคะ การที่เราจะดูว่าบนฝ่ามือของเรา มีเส้นไหนที่บ่งบอกว่าคุณมีเทวดาและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ ทุกท่านคะ สังเกตบนฝ่ามือของเรานะคะ จะมีเส้นหลักๆอยู่ด้วยกัน3เส้นนะคะ ก็คือเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจค่ะ สังเกตอยู่ที่เส้นชีวิตนะคะ เส้นชีวิตนี้จะต้องไม่เป็นเกาะ แล้วก็ไม่ขาดตอนด้วยนะคะ เส้นชีวิตจะถึงยาวแนวข้อมือของเราเลยนะคะ จะเป็นเส้นชีวิตที่มีความสมบูรณ์ บ่งบอกถึงพลัง แล้วก็ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ยากค่ะ การที่จะบ่งบอกว่าเส้นนั้นคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาปกปักรักษาหรือไม่ จะมีอยู่เส้นหนึ่งนะคะ ที่ตีคู่ยาวแนวตลอดเส้นชีวิตค่ะทุกท่าน เส้นนี้จะไม่ขาดตอนนะคะ แล้วก็จะไม่เป็นเกาะด้วย ยาวมาจนถึงข้อมือของเส้นชีวิตเลยค่ะทุกท่าน ถ้าใครมีแบบนี้แสดงว่าเจ้าของมือนั้นนะคะ มีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาในตัวท่านอยู่ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาปกปักรักษาในตัวท่านอยู่นั้น ก็ให้ดูที่ตัวเราเองนะคะ ได้ประพฤติแล้วก็ปฏิบัติ ทานศีลภาวนา คุณคิดดีทำดีพูดดีในตัวท่านไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาจะมาปกปักรักษาเราเองโดยที่เราไม่ต้องร้องขอค่ะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ปฏิบัติ ท่านเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ ท่านเป็นคนที่ชอบให้ทาน ชอบทำบุญ ปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะมีมากมีน้อย ท่านก็จะทำ ท่านก็จะปฏิบัติ มีเวลานิดนึง ท่านก็จะปฏิบัติ ท่านก็จะทำ โดยไม่เบียดเบียนใคร สิ่งเหล่านี้เขาจะมาปกปักรักษาในตัวท่านเอง โดยที่ท่านไม่ร้องขอ โดยที่ท่านไม่ต้องไปห้อย โดยที่ท่านไม่ต้องไปบนบาน โดยที่ท่านไม่ต้องไปขออะไรทั้งสิ้น เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเองในตัวท่าน เพราะท่านปฏิบัติ เพราะท่านทำอยู่ ถ้าท่านไม่ปฏิบัติ ถ้าท่านไม่ทำ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะเทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะปกปักรักษาคนที่ทำ คนมีศีล คนมีธรรม เท่านั้นถึงจะมีสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณมีแล้วรักษาไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นก็จะหายไปเอง เหมือนเราถือ เครื่องบูชาเป็นพุทธคุณ มี พระชื่อเสียงดังๆ มีพุทธคุณอะไรที่เยอะแยะมากมาย ที่เรารักษาแล้วเราเคารพไหว้บูชา แต่ตัวท่านเองไม่เคยปฏิบัติ ไม่เคย ระลึกถึง ไม่เคย ให้ทาน ไม่เคยปฏิบัติทานศีลภาวนา ไม่เคยสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าอะไรเลย สิ่งเหล่านี้เขาก็จะไม่มีค่ะ หรือมีแต่คุณไม่ทราบ คุณอาจจะมีอะไรสัมผัส พิเศษที่สามารถสื่อได้ เพราะเส้นนี้นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะชีวิตหนึ่ง ไม่ใช่เกิดขึ้นมาแล้วคุณมีเลยนะคะ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นคุ้มกันค่ะ ถ้าท่านมีคู่ครองท่านก็จะได้คู่ครองที่ดี ดีมากๆ ถือว่าเป็นเทวดา ประจำตัวที่มีชีวิตเลยค่ะ ใครที่มีอยู่ ท่านเป็นคนที่มีคู่ครองที่ประเสริฐมากๆ ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไม่เท่าได้คู่ครอง ที่เป็นคนดีที่คุ้มกันท่านตลอดทั้งชีวิต ถือว่าเป็นเทวดาที่มีตัวตนนะคะ ถ้าท่านไม่มีคู่ครองท่านก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาในตัวท่าน หรือ ท่านมีทั้งสองอย่างในตัวท่านที่ปกปักรักษาในตัวท่านอยู่ เวลาท่านทำอะไร ท่านจะคิดทำอะไร ท่านก็จะมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะท่านเป็นคนปฏิบัติทานศีลภาวนา หรือท่านมีอดีตชาติที่ได้ปฏิบัติมาแล้วเส้นนี้ปรากฏขึ้น บางคนไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลย ไม่เคยให้ทานศีลภาวนาเลย เส้นคุ้มกันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะเส้นนี้จะไม่เกิดขึ้นมาลอยๆค่ะ ทุกอย่างย่อมมีเหตุและปัจจัยทำให้มันเกิดขึ้น เกิดจากการเราที่เราสะสมบารมีมาและเรา ถึงได้มา อาจจะมีมาตั้งแต่อดีตชาติ และมาจวบจนปัจจุบันในชาติปัจจุบันนี้ แล้วเราสะสมเพิ่ม แล้วส่งปรากฏบนเส้นนี้ให้เราเจอตลอดคู่แนวเส้นชีวิต ถ้ามีคู่ครองคู่ครองคุณจะเป็น อะไรที่วิเศษ อะไรที่มีความสุขมาก จะเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่คุ้มกัน ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคแคล้วคลาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะช่วยคุณ คุณอยากได้อะไรคุณได้ คุณอยากเจออะไรที่ เราคาดหวังอ่ะ เราก็จะได้ในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อ และมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา สังเกตนะคะ เวลาคุณเจอเหตุการณ์ อุบัติเหตุ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ทำอันตรายต่อคุณเนี่ย ท่านก็จะแคล้วคลาด ท่านก็จะปลอดภัย โดยที่ไม่มีเลือดตกยางออกเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ถ้าคนที่คิดทำร้ายคุณมาแช่งคุณมาด่าคุณ ไม่กระทบในตัวคุณเลยค่ะ ไม่กระทบในตัวท่านเลย เขาก็จะแพ้ภัยไปเอง ใครมาแช่งใครมาด่า สิ่งเหล่านั้นสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเองทั้งหมดนะคะ แต่คนคนนี้ต้องมีศีลและคุณธรรม อย่าไปแช่ง อย่าไปว่า อย่าไปด่าแต่ใครตอบ โปรดอโหสิกรรม โปรดอโหสิกรรม ให้กับคนคนนั้นไปเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ ไม่คิดโกรธ ไม่แค้นเคือง ไม่อะไร เขาจะแพ้ภัยไปเองค่ะ คุณไม่เคยเจออุบัติเหตุหนักเลย ถึงแม้เจออุบัติเหตุหนัก คุณก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย แบบเหมือนปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของท่านน่ะ กับสิ่งที่เราปฏิบัติก็ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุด เพราะสิ่งเหล่านี้จะปกป้องในตัวท่าน จะคุ้มครองในตัวท่าน ไม่ว่าท่านจะเจออะไรปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็จะมีสติ แล้วก็ใช้ปัญญาอย่าง แบบเหลือเชื่อที่สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ อย่างมีสติ นะคะ โดยที่เราแบบ คนมาคิดร้ายคนมาทำร้ายเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ท่านจะปลอดภัยแล้วก็แคล้วคลาดแบบเหลือเชื่อแบบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่มีเส้นคุ้มกัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาปกปักรักษาแบบนี้ในตัวท่านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มีพลัง แล้วก็ส่งเสริมในตัวท่านมากขึ้นเนี่ย ท่านต้องปฏิบัติ นะคะ ทานศีลภาวนา อย่าให้ขาด ยึดหลักศีลห้า แล้วปฏิบัติให้ถูกโดยที่เราไม่เบียดเบียนใคร โดยที่เรา ไม่ ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ